พรุ่งนี้วันเด็กนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ จงรักพ่อแม่ รักครูบาอาจารย์ รักชาติศาสนา รักองค์พระมหากษัตริย์ ขอให้เด็กทุกๆคนนะคะ เป็นเด็กที่ดี ให้เรียนเก่งๆ เป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอให้น้องๆหนูๆทุกคนนะคะ จงรักชาติ รักศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ ให้เรียนเก่งๆนะคะ เป็นบุคลากรของชาติต่อไปนะคะ ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะคะ จงปราศจากโรคาพยาธิให้มีการศึกษา เรียนดีๆ เรียนเก่งๆ เป็นเด็กที่ดีของชาติต่อไปข้างหน้านะคะ ขอให้เด็กทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ ต้องรักชาติ รักศาสนา รักองค์พระมหากษัตริย์นะคะ น้องๆคะ ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ต้องเก่งให้ได้ อย่าไปเชื่อใคร ต้องเชื่อตัวเอง เชื่อคุณพ่อคุณแม่ เชื่อครูบาอาจารย์ ดีที่สุดนะคะ อย่า จงรักชาติ รักศาสนา รักองค์พระมหากษัตริย์ให้มากๆนะคะ ตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของชาติ ต่อไปข้างหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ เด็กๆค่ะ